โต้งได้ยินว่ากินเห็ดแล้วเก็บเห็ดตายหลายคนแล้วได้ยินข่าว มีวิธีการดูเห็ดพิษยังไงโต้ง
แม่นครับ เห็ดพิษ อ่า แต่กี้สมัย เอ่อ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าอะครับ เพิ่นว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นบ่มีดอกแบบวิธี
เออ
อ่า เพิ่นว่าหยัง เบิ่งเห็ดว่ามันเห็ดพิษบ่เห็ดพิษน่ะ เพิ่นมันก็บางคนก็เบิ่งเป็นบางคนก็เบิ่งบ่เป็นเนาะ
อืม อ่า
นะครับ วิธีที่แกงเห็ดครับ อยากรู้ว่าเห็ดในนั้นมันมีพิษบ่ ตอนเราแกงนะครับ แกงใกล้สิสุกแล้วเนี่ย ให้เราเอาข้าวอะครับ เอาข้าว พวกข้าวเหนียว ข้าว ข้าวสารนี่แหละครับ ถ้าเราเฮ็ดเหมือนข้าวเบียร์น่ะ ตำตำจักหน่อยแล้วก็เอาลงใส่ในหม้อแกงครับ ถ้าข้าวเป็นสีแดงแดงแสดงว่าเห็ดในหม้อนั้นมันสิเป็นเห็ดมีพิษ กินบ่ได้
อื
อ่า ถ้า ถ้าข้าวเป็นสีแดง
ม
แต่ว่าถ้าข้าวแบบว่าเราแกงลงไปแล้ว เราคน เราเฮ็ดให้มันสุกแล้ว ข้าวบ่เปลี่ยนสี บ่เป็นสีแดง ข้าวยังเป็นสีขาวธรรมดา อันนี้คือปลอดภัยกินได้
อันนี้แผนโบราณมาผู้เฒ่าตายายเฮ็ดมาเนาะ
แม่นครับอันนี้เป็นเป็นทริก ทริกจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
อืม
เพิ่นบอก
เว้ามา
ลูกหลานมาครับ
ถ้าไปเก็บใหม่ใหม่นี่เขาต้องเอิ้นเห็ดสดเดะ เก็บมาใหม่ใหม่เขาเอิ้น
ว้ายเห็ดสด
อืม